สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive X วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถ SUV สุดหรูจาก Mazda รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง 2026 Mazda CX-50 ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ในสาย SUV ของค่ายนี้ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมืองสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ผสมผสานความสปอร์ตกับความหรูหราได้ลงตัว ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Mazda CX-50 2026 ก่อนเลยครับ Mazda ยังคงเอกลักษณ์ของ Kodo Design หรือ Soul of Motion ที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดนิ่ง เส้นสายของตัวถังดูแข็งแกร่งและทรงพลังมากกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ เสริมด้วยกรอบโครเมียมที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED เรียวยาวแบบ Adaptive LED Headlight ที่ปรับแสงตามสภาพถนนอัตโนมัติ เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวรถมีความกว้างและฐานล้อยาวขึ้นจากรุ่นก่อน ทำให้ดูมั่นคงและสปอร์ตมากขึ้น รุ่นที่นำมาโชว์วันนี้เป็นสีขาว Snowflake White Pearl ซึ่งเป็นสีที่ขายดีมากในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในไทยสีนี้ช่วยขับเส้นสายของตัวรถให้โดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจน มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบให้มีความดุดันและหรูหราไปพร้อมกัน ด้านท้ายของรถใช้ไฟท้าย LED Signature รูปทรงวงรีคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda พร้อมท่อไอเสียคู่ให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มขั้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกคือหรูหราและพรีเมียมมาก ภายในของ CX-50 2026 ใช้วัสดุคุณภาพสูงเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้นัปป้าที่นุ่มมือเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กระชับและรองรับสรีระได้ดีเยี่ยม แผงคอนโซลหน้าใช้เส้นสายแนวนอนที่ให้ความรู้สึกโปร่งและเรียบหรู หน้าจอกลางแบบ floating display ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Bose รอบทิศทาง 12 ลำโพงให้เสียงชัดและหนักแน่นทุกย่าน Mazda ยังให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่ตามหลัก Human Centric Design พวงมาลัย 3 ก้าน Multi Function สามารถปรับได้ทั้งสูงและลึก หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วพร้อม Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าแบบชัดเจน เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Mazda CX-50 2026 ใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Skyactiv G 4 สูบพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด 256 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ i-Active AWD ที่ชาญฉลาดสามารถกระจายแรงขับเคลื่อนไปยังล้อหน้าและหลังตามสภาพถนนจริงแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถขับได้อย่างมั่นใจทั้งบนทางเรียบและทางวิบาก และแน่นอน Mazda ยังติดตั้งระบบ Mi Drive หรือ Mazda Intelligent Drive Select ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 โหมดได้แก่ Normal Sport และ Off-Road โหมด Normal เหมาะสำหรับการขับขี่ทั่วไปในเมือง โหมด Sport จะเพิ่มการตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์ให้ดุดันขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความเร้าใจ ส่วนโหมด Off-Road ช่วยให้ระบบ AWD ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นผิวลื่นหรือขรุขระ เช่นทางดินทางหินหรือถนนที่มีฝนตกหนัก การขับจริงของ CX-50 นั้นให้ความรู้สึกมั่นคงมากพวงมาลัยมีความแม่นยำสูงตามสไตล์ Mazda การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม เสียงลมและเสียงยางถูกลดลงอย่างชัดเจน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง แม้จะเข้าโค้งด้วยความเร็วก็ยังรู้สึกปลอดภัยและคุมรถได้ง่าย ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย CX-50 2026 จัดเต็มด้วยระบบ i-Activsense ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ Smart Brake Support ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Mazda Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Keep Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert เรียกได้ว่าครบทุกฟังก์ชันที่จำเป็นในรถยุคใหม่ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ CX-50 โดดเด่นคือการออกแบบให้เหมาะกับการเดินทางแบบ adventure ตัวถังมีความสูงจากพื้นมากขึ้นถึง 220 มิลลิเมตรทำให้สามารถลุยน้ำหรือเส้นทางขรุขระได้ดีกว่ารุ่นก่อน บวกกับแร็คหลังคาแบบ Heavy Duty ที่รองรับสัมภาระขนาดใหญ่เหมาะกับคนที่ชอบขับรถออกทริป หรือกิจกรรมกลางแจ้งอย่างแคมปิ้งและเดินป่า ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน CX-50 รุ่นเทอร์โบสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ที่มีกำลังแรงขนาดนี้ หากเลือกเครื่องยนต์ธรรมดาแบบ 2.5 ลิตรที่ไม่มีเทอร์โบ ก็จะได้ความประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร Mazda ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยพัฒนาเครื่องยนต์ให้รองรับ E85 และปรับระบบไอเสียให้ปล่อยมลพิษต่ำตามมาตรฐานยุโรปยูโร 6 พร้อมระบบสตาร์ท สต็อปอัตโนมัติที่ช่วยลดการใช้พลังงานขณะรถติดไฟแดง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย โดยประมาณ Mazda CX-50 2026 เริ่มต้นที่ราว 1.49 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดประมาณ 1.89 ล้านบาทสำหรับรุ่น Turbo AWD Full Option ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และสมรรถนะที่ให้มา โดยสรุป Mazda CX-50 2026 เป็นรถ SUV ที่รวมทุกอย่างที่ผู้ใช้ยุคใหม่ต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งความสวยหรูเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและระบบความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนโสดที่ชอบขับรถสไตล์สปอร์ตผสมความเนียบ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ขับสนุกและใช้งานได้หลากหลาย บอกเลยว่า CX-50 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรลองขับก่อนตัดสินใจซื้อรถใหม่ในปี 2026 นี้ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ 2026 Mazda CX-50 จากช่อง Drive X ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ